สวัสดีชาวราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนที่มาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณค่ะ เป็นปักของวันที่ 1 มกราคมจนถึง 10 มกราคมนั่นเองนะคะ ID ไลน์คิมแปะไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่บนจอค่ะดูสุดก็ทักกันเข้ามาแล้วกันเนาะตรงนี้แบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ เรื่องราวถ้ามันสลับกันได้คุณสลับกันเองเลยคิมอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นค่ะเอาละค่ะคนชาวราศีเมถุนขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรบ้างใบแรกของคุณค่ะพลังงานคุณคุณได้8ถ้วยคุณมีการเบื่อหน่ายหรือการเดินออกจากกันน่ะนะ เอาล่ะคุณได้10ดาบแล้ว The Lover ค่ะนะคะ1เหรียญค่ะ Page of Cup ค่ะ แล้วก็เป็น The Wheel of Fortune เนี่ยคิมขอเปิดขยายตรงนี้ได้ Queen of Swords เอาล่ะคิมเพิ่งจะเริ่มสงสัยกำลังจะสงสัยว่า สิ่งที่เป็นเนี่ยเป็นเพราะชาวราศีเมถุนเองไหมแต่คิมรอบนี้คิมขออ่านเป็นว่าคนชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ทำกระทำเองกันแล้วกันนะคะจะได้ง่ายๆเนาะถ้าไม่ใช่คุณก็สลับกันเอาเองนะเอาละค่ะคนชาวราศีเมถุนคิมเห็นการที่คุณเบื่อหน่ายแฟนของคุณเพราะคุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามาใหม่นะคะเหมือนกับคุณมีคนใหม่เข้ามาจีบอะแล้วคุณรู้สึกว่าเขาใช่ไปหมดเลยอะนะคะคิมเห็นเขาเรียกว่า The Lover ขึ้นมาแล้วก็เป็น10ดาบ Page of Cup 1เหรียญ The Wheel of Fortune แล้วก็ Queen of Swords นะคะคนคนนี้เหมือนเข้ามาแล้วทำให้คุณเขาเรียกว่า เป็นอีกคนนึงทำให้คุณละเลยแฟนของคุณเองหรืออะไรก็ตามเถอะนะคะที่มันเป็นปัญหาคุณตอนนี้เอาตรงๆตอนนี้คิมว่าใจคุณไม่ได้รู้สึกผิดแต่คุณไม่อยากจะอยู่แล้วคิมมองอย่างนั้นนะคะไม่อยากจะอยู่กับคนเก่านะคิมต้องพูดคำนี้นะคะเพราะว่าคิมเห็นว่าคุณเบื่อหน่ายกับอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆบวกขนาดเดียวกันเหมือนกับว่าคุณมีคนใหม่เข้ามามันก็เลยเป็นข้อเปรียบเทียบนะคะให้กับชาวราศีเมถุนเองว่าคุณไม่อยากอยู่กับคนคนนี้แล้วอะไรแบบนี้นะคะแต่คุณแค่ไม่รู้จะทำยังไงที่จะเดินออกไปโดยที่ จะได้ไม่รู้สึกผิดไปมากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคิมว่ากันนะคะทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณสิ ขอดูเขาคนนั้นของคุณหน่อย เขาได้เดทค่ะ Hierophant ค่ะเอาล่ะ เขาได้เพจโอ้ยแม่ <laughs> เขาได้ Page of Wands เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่พิมพ์กระเด็นไปแล้วค่ะ ตรงไหนวะ อ่ะมา เขาได้ Page of Wands นะคะ Page of Wands เป็น Hermit ค่ะ เป็น Queen of Swords เขาได้ไพ่ของคุณมา The World เอาล่ะใช้คำว่า คิมได้ไพ่ของเขาคนเก่าของคุณนั่นแหละคนที่คุณยังคบอยู่ คิมมองว่าเขารู้สึกแปลกๆเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนไปเขารู้สึกได้ว่าคุณไม่อยากคุยกับเขานะคะคุณดูเหมือนปฏิบัติกับเขาแปลกๆจะเหมือนทำให้รู้สึกเขาทำให้เขารู้สึกว่าคุณรู้สึกห่างจากเขาอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งคุณเงียบบางครั้งคุณเหวี่ยงใส่ นะคะเขาแค่เหมือนกับเขาไม่ได้โง่นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขาเหมือนเขาไม่ได้โง่นะเขารู้สึกได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาแค่ไม่รู้เท่านั้นเองว่ามันเพราะอะไรทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้นะคะการที่คุณจะคุยกับคนอื่นเนี่ยถามว่าเขาเคยคิดไหมเอาตรงๆนะคุณอาจจะไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยนะคะคนชาวราศีเมถุนเองคุณอาจจะไม่เคยวอกแวกเลยนะคะช่วงเวลาที่คุณคบกับเขาแต่เขาเรียกว่าอะไร เพราะไอ้การที่คุณไม่เคยวอกแวกเลยแหละเขาเลยไม่ได้คิดว่า คุณน่ะจะมีคนอื่น เขาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณกับเขารู้สึกได้ห่างกันขนาดนี้มันมีความเงียบงันมันมีความที่คุณไม่ใส่ใจบางครั้งคุณเหวี่ยงเขาแบบงงๆอะไรแบบนี้นะเอาเป็นว่าเขารู้สึกได้ว่าคุณเปลี่ยนไปแต่เขาแค่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่คิมได้รับในพลังงานของคุณทั้งคู่เอาล่ะ คิมมาเจาะใจคุณดีกว่า มาเจาะใจชาวราศีเมถุนกันว่าในใจคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณรู้สึกอะไรยังไงบ้างเอาเราขอดูหน่อยสิ คุณได้9เหรียญค่ะ คุณได้5ถ้วยค่ะ คุณได้ The World ขึ้นนะในใจคุณ Page of Swords อ่ะฮะ แล้วคุณก็ได้6ดาบ คนชาวราศีเมถุนคิมว่าในใจคุณมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วจริงๆนะคะคุณรู้สึกว่าครั้งหนึ่งคนคนนี้เขาเคยเป็นความสบายใจของคุณจริงๆคุณเคยอยากอยู่เขาไปตลอดชีวิตเลยแต่ว่าพอวันหนึ่งที่มันมีตัวแปรเข้ามานะคะ คุณรู้สึกว่า ตรงนี้มันไม่มีความสุขอีกแล้วนะคะคือมันอาจจะเพิ่งเคยรู้สึกครั้งแรกก็ได้คุณถึงได้รู้สึกผิดขนาดนี้แต่เอาตรงๆคุณไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้คิมไม่สนนะคะว่า คุณจะผิดหรือไม่คิมไม่ได้พูดเลยเพราะฉะนั้นคิมจะดูแค่คุณเท่านั้นนะคะคุณกับเขาคนนั้นคิมจะไม่เบมคนชาวราศีเมถุนไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ก็ตามนะคะคิมจะแค่อ่านไพ่ของคิมโอเคไหมเราไม่กดกันเรื่องนั้นนะคะคิมเห็นการที่คุณรู้สึกอยากห่างจากเขาจริงๆการที่คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากจะบอกเลิกเขาเต็มทีแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงได้แค่ทำตัวออกห่างเท่านั้นนะคะคืออย่างที่บอกว่ามันไม่มีใครที่จะเดินออกไป ยืดอกรับหรอกนะเต็มที่นะคิมให้แค่ 10% ใน 100% ที่จะกล้าทำกล้ารับแบบเดินเข้าไปแล้วบอกพ่อๆว่ากูมีคนอื่นแล้วเลิกกันเถอะมันคงจะยากอยู่นะ คะอย่างที่บอกว่าคนชาวราศีเมถุนคุณก็ไม่อยากทำให้เขารู้สึกแย่แต่ขณะเดียวกันคุณจะทำยังไงดีเพราะคุณก็ไม่ได้อยากอยู่กับเขาอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะการที่คุณจะทำตัวห่างเหินหรืออย่างเงี้ยคุณอยากให้เขาเรียกว่ารู้ตัวเองมากกว่าว่า ฉันไม่ได้อยากอยู่กับคุณนะเราเลิกกันเถอะอะไรแบบนี้ไหมคือมันไม่มีใครพูดกันแต่แค่ทำกิริยาออกมาหรือว่าทำอะไรที่แสดงให้เขาเห็นเลยว่าคุณไม่โอเคกับการที่อยู่กับเขาอะไรแบบนั้นนะคะเอาล่ะ อย่างที่บอกคิมจะไม่เบมคุณแต่คิมกำลังจะให้คุณทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากอยู่จริงๆนะคะคือการที่ จับเข่าคุยกันแล้วบอกเถอะว่าคุณเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ตามคือมันไม่มีอะไรร้ายแรงไปกว่านี้แล้วนึกออกไหมคือการที่คุณจะเขาเรียกว่า บอกให้คนคนนึงเขาอยู่หรือว่าให้เขาไปเนี่ยบอกตรงๆเลยดีกว่านะคะมันเจ็บเหมือนกันคิมว่ามันเจ็บเหมือนกันแล้วมันจบง่ายด้วยในการที่คุณยืดอกรับไปเลยว่าคุณทำอะไรมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคิมว่าอย่างนั้นดีกว่าเพราะการที่คุณทำอย่างเงี้ยใส่เขาอ่ะมันทำให้เขาคิดไปหลายเรื่องมันทำให้เขาทรมานในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทรมานสำหรับเขานะคะอันนี้คือคำแนะนำเล็กๆและกันนะคนชาวราศีเมถุนนะเพราะใจคุณมันไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะนะเอาล่ะ คิมจะมาดูใจเขาแล้วกันนะคะ มาเจาะใจเขาคนของชาวราศีเมถุนกัน เอาล่ะจ้ะเขาได้อะไรบ้างเขาได้6ถ้วยค่ะ เขาได้ The Sun เขาได้5ไม้เท้าค่ะ เขาได้ The Star เขาได้8เหรียญเอาล่ะคิดว่าเขาไม่รู้ตัวจริงๆว่าคุณทำอะไรนะคะตรงนี้อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้อยากเลิกคุณไม่ได้อยากทะเลาะด้วย แต่เขามองว่าคุณน่าจะมีปัญหาของคุณแหละอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานอะไรก็ตามคือเอาตรงนะเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องที่คุณจะมีคนอื่นเลยเขาแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าคุณยังเหมือนไม่อยากให้เขาเข้าใกล้หรืออะไรเงี้ยโอเคเขาอาจจะถอยมาพักนึงแต่อย่างไรเขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะคือเขากำลังพยายามทำให้มันดีขึ้นนั่นคือใจของเขาคือการที่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะเขากำลังพยายามทำให้มันดีขึ้นนะ คุณอาจจะไม่สบายใจไม่อยู่เขาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าคือเขากำลังโทษตัวเองล้วนๆนะคะเขาไม่ได้โทษคุณเลยนะขณะนี้อย่างที่บอกว่าบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันแล้วว่าคุณเป็นอะไรบางครั้งคุณกับเขามีปากมีเสียงกันนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะเขาบอกว่าคุณคือแฟนเขา อะไรแบบนี้แล้วเขาก็ดูรักคุณด้วยนะคะเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปง่ายๆหรอกเขาแค่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอย่างที่บอกเขาแค่อยากรู้ใจเขามี The Sun เขามีความอยากรู้อยากเห็นอยู่อยากให้มันกระจ่างกว่านี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากให้เขาคิดเองเลยเพราะเขากำลังจะเป็นบ้าคิมมองแบบนี้นะถ้าเกิดชาวราศีเมถุนอย่างที่บอกว่าตรงนี้ถ้ามันไม่มีความสุขบอกเขาตรงๆไปเลยค่ะเพราะอย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะคะอะไรแบบนี้นะนั่นคือใจของเขาทีนี้ คิมจะดูวันที่1ถึง10เอาล่ะ1ถึง10ค่ะชาวราศีเมถุนขอดูหน่อยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เอาล่ะใบแรกค่ะ ได้ The Falcon ขยายก่อนเลย อ่ะฮะได้10เหรียญค่ะ ได้8ดาบค่ะ ได้ Queen of Pentacles ได้ Knight of Swords ค่ะ อีกใบซิได้6ดาบ ขอบอกเลยว่าไม่มีเลยนะคะไม่มีการที่จะบอกเลย คิมเห็นคุณก็ยังอยู่ด้วยกันแต่อึดอัดสุดๆนะคะ ไม่พูดไม่บอกแต่ทำตัวห่างในเรื่องจริงนะคะคุณจะเป็นการที่คุณมีแฟนแต่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลย คุณแค่อยากไปอยากออกไปตรงนี้แต่คุณแค่คุณไม่พูดเท่านั้นเอง1 ถึง 10คุณจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่คิมไม่เห็นทางที่คุณจะเลิกกันด้วยซ้ำคิมเห็นแค่ว่าคุณพยายามที่จะห่างห่างห่างพยายามที่จะเวียงเวียงเวียงคืออย่างที่บอกว่า เห็นหน้าเขาแล้วมันก็ไม่สบอารมณ์อ่ะทั้งที่เขาก็ไม่ผิดอะไรนึกออกปะอันนี้คิมเข้าใจในโหมดของคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า คุณยังคงทนไว้กับสถานการณ์แบบนี้แล้วอีกอย่างนึงคือคนที่มันเจ็บอ่ะมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวมันจะเป็นคุณด้วยนะคะ ตรงที่ว่าคุณไม่มีความสุข ยิ่งไม่มีความสุขมากๆ มันก็จะยิ่งจะทะเลาะกันเถียงกันบ่อยๆขึ้น เกิดความห่างมากขึ้นไอการห่างตรงนี้คิมไม่อยากให้มันเป็นการที่ เลิกกันเพราะว่าคุณทะเลาะกัน นึกออกปะเพราะว่าคุณกำลังทำให้มันทะเลาะกันจนเลิกอ่ะคิมมองแบบนั้นนะคะ คุณไม่ได้พยายามที่จะบอกเขาตรงๆ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องกล้าทำกล้ารับคนชาวราศีเมถุนจ้ะนะคะ อย่ากลัวนะในเมื่อทำมันลงไปแล้วนะคะ เอาตามนั้นละกันคิมยังไม่เห็นการเลิกลานะคิมยังยืนยันได้ แต่คิมเห็นการที่คุณพยายามที่จะเถียงพยายามที่จะเรียกทะเลาะหาเรื่องทะเลาะแล้วก็พยายามที่จะไม่คุยไม่พูดอะไรแบบนั้นค่ะนะคะ นั่นคือทั้งหมดของคุณเอาละจ้ะ มาเข้าโหมดของคนโสดหน่อย เข้าโหมดของคนโสดชาวราศีเมถุนค่ะว่า คนโสดเนี่ยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ King of Pentacles ในพลังงานของคนชาวราศีเมถุน The Sun ค่ะ คุณดูมีความสุขอยู่กับชีวิตโสดนะ Page of Cup King of Swords ค่ะ เอาล่ะมีคนมาจีบบ้างอะไรบ้างนะคะ ใช้คำว่ามีคนมาจีบบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ไม่ได้สนใจเท่าไหร่อย่างที่บอกคุณเลือกได้นะคะ คุณดูเหมือนคุณ perfect ภายนอกคุณค่อนข้าง perfect ทุกอย่างเลยหน้าตาการงานการเงินนะคะเขาเรียกว่าสังคมคุณค่อนข้าง perfect เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยคุณก็อยากเลือกเลือกเลือกเหมือนกันนะคะ คนที่เข้ามาส่วนมากก็เขาเรียกว่าอะไรก็ถูกใจอยู่นะ แต่แค่อาจจะคุณอาจจะยังไม่รู้สึกแบบ ไม่รู้สึก spark เท่าไหร่อ่ะที่มองแบบนี้นะคะนะเป็นคนโสดที่ไม่ได้เหงาค่ะมีความสุขดีนะคะ ทีนี้มาดูที่1 ถึง 10ซิจะมีใครเข้ามาไหม Knight of Cup ค่ะมีแน่นอนละ1นะคะ Emperor เป็น2นะคะ3เหรียญค่ะเอาล่ะคิมจะบอกว่าคุณมีคนเข้ามาจริงๆ คนนึงเป็นหนุ่มนะคะเป็นสาวๆหนุ่มสาวนะคะอายุไล่เลียงใกล้เคียงกันเข้ามาหยิบมาหยอดแบบตรงๆเลยแล้วก็ปากหวานด้วย อีกคนนึงจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ แก่กว่าคุณมาละ5 ถึง 10 ปีได้ที่เข้ามามีการพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ไหมคิดมองว่าคุณน่าจะคุยทั้งคู่เลยนะคะในช่วงวันที่1 ถึง 10เนี่ยนะคะนะมีการคุยหลายๆคนนะคะ แค่เขาเรียกว่าไม่ลำเอียงเลยแม้ว่าอีกคนนึงจะเขาเรียกว่าจะเป็น คนที่รูปร่างหน้าตาดีอะไรเงี้ยนะคะไล่เรียงคนอายุไล่เรียงกันคุณก็จะไม่ลำเอียงคิมมองแบบนั้นนะคะนะก็คุยกันไปก่อนนะคะก็ถือว่าไม่เหงาแล้วกันในช่วงปีใหม่นะคะคนชาวราศีเมถุนนี่คือทั้งหมดของคุณเอาละค่ะเจอกันใบใหม่ในปักหน้าราศีต่อไปเป็นชาวราศีกรกฎค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย